สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมสิงโตชาญรุ่งเรืองมอเตอร์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้หนูกัดสายไฟขาดนะครับ ผมก็ว่าผมติดตั้งไว้นานแล้วนะครับ สองสาม เดือนมานี้ไฟไม่ติดนะครับ ผมคิดว่าอะไรมันเสีย ผมก็ไม่มีเวลาไปรื้อดูนะครับ วันนี้ผมก็ไปถอดลงมานะครับ หนูกัดสายไฟนะครับ ดูจากแผงแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แผงก็ยังน่าจะยังโอเคอยู่นะครับ ถ้ายังไงเราก็ จะลองมาซ่อมดูนะครับ โดยที่ว่าต่อสายไฟใหม่นะครับ เราก็ ผมก็จะ ปอกสายไฟนะครับ เพื่อที่จะมาเทสไฟดูว่า จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ว่ายังมีไฟอยู่ไหมนะครับ สถานะไฟยังมีอยู่ไหมนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการ เอาปลอกสายออกนะครับ เพื่อที่จะวัดไฟดูนะครับ เอาปลอก ฉนวนที่ฉนวนหุ้มสายไฟนะครับ กรรไกร ปลอกปอกออกมาดูเลยนะครับ ทีนี้เราก็ เราก็จะใช้ผมใช้โอห์มมิเตอร์นะครับ วัดดูนะครับ ตั้งไว้ที่กระแสตรงนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ โวลต์นะครับ อาจจะเป็น ยี่สิบ โวลต์นะครับ กระแสตรงหรือ ดี ซี โวลต์นะครับ ทีนี้ผมก็จะลองมาวัดดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเค น้ำตาลก็จะเป็น บวกนะครับ ฟ้าจะเป็นลบนะครับ วัดเลยนะครับ ไฟมานะครับ ห้าจุดสี่ โวลต์นะครับ ห้าจุดสี่ โวลต์ ก็ไฟก็มาอยู่นะครับ จะเห็นในมิเตอร์นะครับ ห้าจุดสี่ โวลต์ โอเค ทีนี้ก็ ผมก็จะมาตากแดดดูนะครับ เวลาตากแดดแล้วก็แล้วก็จะมาวัดดูอีกทีนะครับ ว่า เวลาเราตากแดด แรงดันไฟจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ แรงดันไฟจะเพิ่มขึ้นไหม เมื่อกี้ผม ขึ้นนะครับ หกจุดเก้า โวลต์นะครับ หกจุดเก้า โวลต์ ก็ขึ้นมา หนึ่งโวลต์ครึ่งนะครับ เมื่อกี้ สี่จุดห้า ห้าจุดสี่ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น หกจุดเก้า นะครับ โอเค โอเคครับ แปลว่าแผงยังใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาต่อต่อสายนะครับ ส่วนที่หนูขาดผมก็จะตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ปอกสายใหม่เพื่อที่จะเชื่อมใหม่นะครับ ต่อสายใหม่นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะต้อง เอาฉนวนหุ้มสายไฟออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ ตัดฉนวนหุ้มสายไฟทิ้งไปเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะใส่ ท่อหดนะครับ ท่อหดลงไปนะครับท่อหด ผมไม่อยาก พันเทปพันสายไฟนะครับผมก็จะใส่ท่อหดแทนนะครับอย่างหนาหน่อยนะครับ ท่อหดนี้ผมก็จะใส่ สองด้านนะครับสีเหลืองก็คือจะเล็กกว่าสีแดงหน่อยนะครับตอนนี้ผมก็จะใส่ท่อหดสีแดงด้านนี้ไปก่อนนะครับ ใส่ สายสีฟ้านะครับ แล้วก็ใส่ฝั่ง แผงโซล่านะครับอันนี้จะเป็น ฝั่งแผงโซล่านะครับ ใส่ท่อหดลงไปเลยนะครับ โอเค ใส่สองข้างเลยนะครับอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้ผมใส่สีเหลืองใส่ ใส่ผิดนะครับมันต้องใส่ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ <laughs> ผมก็เลยต้องออกมาใหม่แล้วก็ใส่ท่อหดสีแดงที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ ใส่ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งจะใส่ด้านเล็กหน่อยอีกด้านหนึ่งจะใส่ ท่อหดที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่าให้มันสวมทับกันได้นะครับ ด้านนี้ผมก็จะใส่ท่อหดสีแดงนะครับ จะเป็นท่อหดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวท่อหดสีสีเหลืองก็จะ ขนาดมันก็จะเล็กกว่านะครับ ขนาดสองมิลกับสามมิลนะครับสีเหลืองก็สองมิล สีแดงก็จะเป็นสามมิลนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาปอกสายไฟด้านนี้อีกนะครับเพื่อที่จะบัดกรี ถ้าเป็นไฟ ดี ซี นะครับไม่แนะนำนะครับให้พันเฉยๆแล้วเอาเทปพันไม่เอานะครับ มันจะอาร์คนะครับ เราต้องฝึกความเคยชินไว้ก่อนนะครับเราต้องบัดกรีนะครับให้มันเข้าถึงเนื้อทองแดงให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับถ้าไฟ ดี ซี เราเอามาพันแบบนี้มันไม่เสถียรมันไม่ดีนะครับถ้าเกิดว่า แรงดันไฟที่มันสูงขึ้นนะครับมันจะอันตรายนะครับอันตรายมากเลยนะครับถ้าโวลต์สูงขึ้นไฮโวลต์ขึ้นไปเนี่ยเราไม่บัดกรีไม่ได้นะครับเราต้องอย่างน้อยๆก็คือต้องหนีบด้วยหางหางปลาหรือว่า หนีบด้วยไอหนีบด้วย ท่อทองแดงนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาบัดกรีนะครับ บัดกรีเลยโอเคครับ ใช้ตะกั่วบัดกรีนะครับ โอเคติดแล้วนะครับ ถ้าทองแดงไม่สกปรกนะครับมันก็จะบัดกรีกินง่ายนะครับในกรณีที่ว่ามันเป็นสนิมทองแดงหรือที่มันเขียวๆหรือที่มันดำนะครับขอแนะนำนะครับเอาชุบน้ำน้ำกรดนะครับหรือว่า หรือว่าเราเอาคัตเตอร์หรือว่าขูดให้มันสะอาดนะครับ ให้มันให้มันเห็นเนื้อทองแดงนะครับ ถึงจะบัดกรีติดนะครับ แต่ในกรณีนี้คือสายไฟมันยังไม่เป็นสนิมยังไม่อ่ายังไม่เป็นสนิมทองแดงหรือไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะบัดกรีง่ายอยู่นะครับ บัดกรีทีเดียวติดเลยนะครับ เราก็ใช้ฟักล่อหน่อยนะครับ ให้มันติดง่ายนะครับ ทีนี้ผมก็จะรูด ท่อหดมานะครับ ทับกันไว้สองอันเลยนะครับ มันก็จะเป็นสองชั้นเลยนะครับ ท่อหดนะครับ ทีนี้พอดีหาไฟแช็กไม่เจอไม่ได้หาไฟแช็กนะครับ ไม้ขีดแทนแล้วกันนะครับ อาจจะโบราณหน่อยก็ ขอให้มันใช้ได้แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมา มาดูสถานะไฟนะครับ เห็นไหมครับ สถานะไฟมีกระพริบกระพริบอยู่นะครับ แปลว่าใช้ได้นะครับ สถานะไฟติดนะครับ ทีนี้ผมก็เอาไปตากแดดไว้นะครับ ตอนนี้มันอันที่จริงมันเต็มแล้วนะครับ พอถ่ายที่แจ้งมันก็เลยกลายเป็นไฟเขียวกระพริบกระพริบนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถ่ายดูกลางคืนนะครับ ไฟติดปกตินะครับ แปลว่าใช้ได้นะครับ ก็ นี่ครับ ให้ดูจากร่องรอยที่ผมใส่ท่อหดไว้นะครับ โอเคครับ